ไม่โดนครับ โอ้โห ต่ำไปนิดเดียว เติมน้ำมันนะถังน้ำมัน เทไปเลย สายป่าเต็มที่ ต้องถือครับ พายไม่ได้ <laughs> ตืดตืดตืด ไม่ไหว ผมต้องจอดไว้ครับ ประมาณเกือบเกือบครึ่งทางครับ ผมมาจอดไว้ รถนั้นนุ่นขนาดเป็นยางวิบากครับ ยังไป <laughs> กว่าจะไปได้ เดี๋ยวเดินเอาดีกว่า เพราะว่ารถผมมันไม่ใช่ล้อวิบากนะ โอเค ลุยกันเลย อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กว่าจะได้คลิปนะครับเพื่อนๆ ไป เหนื่อย เหนื่อยค้ำรถ ผมพยุงไปไม่ไหวครับเพื่อนๆ หน่อไม้ครับ คน คนมาเก็บเขาน่าจะทำตกไว้นะครับ ก็แถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์ครับผม มีเสียงนก โอ้ย เหนื่อย อันนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ เดินไปอีกสักห้านาทีสิบนาที <laughs> นี่ขนาดวิบากนะครับ เราคิดดูรถผมจะขนาดไหน เอาไม้มาห้องไว้ ไป เดี๋ยวไปดูกันครับว่าน้ำมันดัน แต่รู้สึกว่าน้ำมันดันขึ้นนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันดันแค่ไหน ต้องไปดูกัน เออ น้ำดันแล้วครับเพื่อนๆ นี่ มองตรงไหนก็คือ มองตรงไหนก็เหมาะนะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับน้านุ่นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นกับหมาย เฮ้ย หมายมันสวยมากครับเพื่อนๆ ดูดิครับ คือน้ำมันเพิ่งดันขึ้นไม่กี่วันนี้นะ แต่สำหรับผมผมว่ามันดันขึ้นหลายวันแล้ว เพราะมันเริ่มได้กลิ่นหญ้าเหม็น แต่ผมว่าจะไปดูเหลี่ยมตรงนู้นครับ เพราะมันมีแดด แล้วน้ำข้างกลางมัน มันเป็นช่องหญ้ามันลูบลงมาฮะ แต่ตรงนี้ก็เหมาะนะครับ เพราะว่ามองดูริมฝั่งริมฝั่งนู้น แต่ว่าผมว่ามันไกลนะครับเพื่อนๆ อืม แต่ตรงไหนมันก็เหมาะหมดแหละ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นปลาฮะ ต้องดูก่อน ก็เห็นนะนุ่นครับ บอกว่ายิงไปแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็เลยลองมาขึ้นดู ถ้าไม่ได้ทำที่นั่งครับ อันตรายครับ ผมจะตกต้นไม้ <laughs> ผมกลัวตกมากเลยครับ แล้วข้างล่างเนี่ย เป็นดินล้วนเลยครับ ไม่มีน้ำด้วย ลอยลึกครับเพื่อนๆ ไม่โดนครับ โอ้โห ต่ำไปนิดเดียว อื้อหือ โอ้ ไปนู่น บดเทยอีกแล้ว บอกไงเลย โอ้โห ตอนนี้นะนุ่นซัดโดนแล้วครับ แกได้ซัดริมฝั่ง ส่วนผมไม่โดนครับผม นะนุ่นได้ตัวใหญ่อยู่ครับ กำลังปลดปลาอยู่ เพื่อนๆคงไม่เห็น ผมก็เอามือซูมไม่ได้ครับ เพราะมือนึงต้องจับต้นไม้ไว้ ไม่งั้นตก มาเรื่อยๆครับ แต่ว่า รอสักพักถึงจะลอย รอสักพักถึงจะมาครับผม โอ้เสียดายครับ ยิงปลาไม่โดนสองนัดแล้ว นี่ครับผลงานนะนุ่น วันนี้ผมไม่ได้ตัวครับแห้ว ใหญ่อยู่ครับ โอ้ ได้โลนั่นแหละ ผมว่าไม่โลก็เกือบเกือบ ผมยิงสองทีไม่โดนครับ เหลี่ยมมันไม่ได้ครับเนี่ยผมขึ้นแล้ว ดูแล้วมันเหมือนกับมันยิงได้นะครับ พออีกสักพัก ดูในมือถือเดี๋ยวดูในกล้อง เดี๋ยวดูในกล้องเนี่ยมันอาจจะยิงได้แต่พอพอขึ้นไปตรงเนี้ย ขามันพาดไปถึงตรงนั้นด้วยฮะ มันจะ โอ้ยเสียดายครับเราไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ ยิง ลั่นสองสามทีไม่โดนครับ ถาดไปดาดมาครับ ไม่ต่ำไปก็สูงไป โอ้ยน่าเสียดาย โอเคครับ เดี๋ยวต้องจบคลิปเพียงเท่านี้
เดี๋ยวโอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยว รอบหน้าค่อยมาใหม่ สวยครับสภาพไม้ ถ้าน้ำดันขึ้นกว่านี้น่าจะดีครับ